พามาชมความงดงามและไขความลับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ ผมบันทึกคลิปนี้ไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งจะมีโอกาสได้มาจะทำคลิปนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นความ สุขนะฮะเป็นความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ครอบครอง พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้และแน่นอนนะครับว่าใครเข้ามาติดตามช่องนี้นะครับ จะเป็นการไขความลับให้เห็นนะครับว่า เนื้อมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่ท่านเห็นอยู่นั้น ได้ แสดงอะไรออกมาบ้าง นะฮะ พระองค์นี้นะครับผมก็ได้มาจากท่านอาจารย์ โคสิตเจ้ากรมบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของพระ นะแต่เดิมนะฮะผมก็มีโอกาสได้ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังฝากกรุหรือว่าพระสมเด็จ สองคลอง นะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังเสียที นะครับหลังจากที่มีโอกาสได้ครอบครอง พระสองคลองแล้ว นะฮะก็ขอความเมตตาจากท่านอาจารย์โคสิต เจ้ากรมบางขุนพรหมเนี่ยนะฮะ ก็ถามท่านนะว่าท่านมีพระสมเด็จวัดระฆัง บ้างไหม ก็นี่นะฮะ ผม จึงได้ขอท่านมา นี้จึงได้แสดงให้เห็นนะครับว่า ความลับที่อยู่ในพระสมเด็จวัดระฆัง มีอะไรบ้าง อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดู คลิป ซึ่งบันทึกโดย กล้องกำลังขยายสูงนะครับ ระดับ 2000x ขึ้นนะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้มาจำหน่าย มาปล่อย พระแต่อย่างใด แต่ว่าเพื่อเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับนักสะสมนะฮะ ให้คุณดูไป แล้วต้องบอกว่าผมเป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับส่วนใครจะมาทักท้วง อวดอ้าง ว่าพระของคุณแท้ ได้มาจากมรดกตกทอด ศึกษาตามตำรับตำราอะไรก็ว่ากันไปฮะ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้ศึกษานั้นนะฮะ ผมยึดหลักวิทยาศาสตร์เป็นหลัก ความงดงามนะครับ ต้องบอกก่อนว่า พระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่ผมมีโอกาสได้ ครอบครองนั้นมีความงดงามมากนะครับ เห็นเนื้อหามวลสารชัดเจนนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนประจำนะครับก็คงจะ มีโอกาสได้สังเกตนะครับว่า พระสมเด็จวัดระฆัง ก็จะมีเนื้อหามวลสารเยอะเลยฮะ หลากหลายเลย นะครับ หลากหลายให้คุณมีโอกาสได้ศึกษา นะครับ พอคุณได้มีโอกาสได้เห็นกำลังขยาย จากกล้องคุณภาพสูงไปแล้วเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าก็คงจะกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้น นะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ได้มาจำหน่ายนะครับแต่เพื่อเป็นการศึกษา ให้กับนักสะสม แล้วใครถ้าเกิดว่ารับชมอยู่แหมทนไม่ไหวคุณมีพระของคุณ แล้วอยากจะมาคอมเมนต์นะก็มาคอมเมนต์ได้นะครับแต่ไม่ใช่ มาแขวะอะไรกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีลุงคนหนึ่งนะ มักจะมาเขียนแขวะ <laughs> ผมก็ต้องสอนสั่งไปนะฮะ ว่าอายุน่าจะมากกว่าผมนะ แต่ว่าไม่มีมารยาทนะเหมือนถ้าเกิดว่าลุงเห็นนะ ลุงถ้าเกิดลุงไม่ชอบลุงก็เลื่อนผ่านไป นะครับ แล้วก็ลุงก็ไปหา ก็ลองที่ว่ามีกำลังขยายสูงเนี่ย บันทึกคลิปผมเข้าไปดูของลุงแล้ว ผมไม่ออกความเห็นนะ การชอบการศึกษา การสะสมนั้นนะฮะ ของเราก็คงจะไม่เหมือนกัน แต่องค์นี้เนี่ยคือว่าสังเกตดูนะเป็นองค์ลุงพุธนะฮะ ที่เขาว่ากันเป็นพิมพ์องค์ลุงพุธ นี่ขยายเข้าไปฮะ ดูครับ ดูเนื้อหาครับ เนื้อหามวลสารนั้นไม่ธรรมดานะครับพระองค์นี้ เดี๋ยวจะมีองค์อื่นๆอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าสาดส่องไปแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นนะมีทองคำ นะฮะมีพายเงินพายทองนะฮะ เนี่ยทองคำเนี่ยเห็นไหมฮะสีทองทองนี่นะ พอผมเห็นกำลังขยายแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็ชื่นใจครับ นักสะสมอย่างผมเนี่ยก็ชื่นใจ ได้เห็น นะครับเนี่ยทองคำเนี่ย นี่ สีทองทองครับ นี่โฟกัสมาแล้วฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดใช้กล้อง 10x เนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ผมลองแล้วผมมองไม่เห็นนะ แต่พอใช้แบบกล้องกำลังขยายสูงแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดจริง นะฮะสุดจริง นะครับ นี่คือด้านหน้าอยู่นะ ด้านหน้าอยู่ ก็ค่อยฉายไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆฉาย พยายามโฟกัสตามจุดต่างๆนะครับ ดูตามจุดตามมุมต่างๆแล้วก็ศึกษาเนื้อหามวลสารไปนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะกี่องค์ต่อกี่องค์นะ ที่ผมบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะฮะ เนื้อหามวลสารนี่จะเหมือนกันเลยฮะ บางองค์เนี่ยจะเยอะหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเนื้อก้นครกตอนแรกผมก็งงคืออะไรเนื้อก้นครก ซึ่งผมก็มีอยู่องค์หนึ่งแล้วก็มีใบ ประกาศด้วย ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ได้มาจากอาจารย์โคสินเหมือนกันโอ้โหนั่นน่ะ มวลสารตึ๊บเลย เยอะมาก เยอะมากๆนะฮะ นี่แหละครับจึงอยากจะให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ศึกษาร่วมกัน นะครับ ถ้าบอกว่าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ใครไม่ชอบให้เลื่อนผ่านไป หรือใครไม่เชื่อก็ให้เลื่อนผ่านไป นะครับ อันนี้ผม ทำการศึกษา โดยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ด้านหลังองค์พระก็จะประมาณแบบนี้นะฮะ องค์นี้ก็งดงามมากครับ งดงามมาก หายากครับ แต่มีนะหาได้ นะครับมีคนติดต่อที่จะบูชาจากผมนะ ผมต้องบอกว่า ผมยังไม่ได้ปล่อยนะ นี่เมื่อกี้เห็นไหมนี่สีเงินเงิน ผมยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมเป็นนักสะสมนะฮะ เป็นนักสะสม ก็เพิ่งพาพุทธคุณ แล้วก็มาทำคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆ ได้ติดตามกัน ตั้งใจจะเผยแพร่ นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้ศึกษาร่วมกัน ไม่แน่ครับที่บ้านของคุณเนี่ยอาจจะมีก็ได้จริงไหม คุณลองไปหากล้องกำลังขยายแบบนี้เดี๋ยวนี้ มีเยอะแยะครับ เข้าศูนย์ตรวจเนี่ยเยอะแยะเลย คุณไปหาเซียนตามห้างเขาก็ตีคุณเก๊หมดอ่ะ ซึ่ง ผมบอกเลย คุณไปหากล้องกำลังขยายสูงดีกว่า แล้วก็ ดูกันไปเลย นี่ องค์นี้สวยมาก สวยมาก นะครับ ผมชอบมากครับองค์นี้ ชอบมากๆนะ คงไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องชี้ตำหนงตำหนิอะไรหรอกนะ ผมบอกเลยนะดูมวลสารเอาครับ ใครชอบเซียนห้างก็ไปฟังเซียนห้างครับ ผมเน้นทางวิทยาศาสตร์นะครับ เห็นจากสายตาตัวเอง นะครับ เอาสายตาตัวเอง เอามวลสารที่เราได้เห็นเป็นหลัก สบายใจกว่า นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ เดียวเรียวอมูเรตนะฮะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ